สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ธาตุลมก็คือราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ ไพ่นี้นะคะเป็นคลิปแรนดอมนะที่เขาเงียบไปนิ่งไปเนี่ยเขาคิดถึงเราไหมนะคะ เขาทำอะไรอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ ไพ่ที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย มารับชมรับฟังกันเลยค่ะธาตุดิน ธาตุดินนะคะ ตอนนี้เป็นยังไง หมอพูดถึงใบแรกหมุนสองถ้วยนะ แต่หมอขอพูดถึงเก้าเหรียญก่อน เก้าเหรียญนะคะ ช่วงนี้ธาตุลมรู้สึกว่าคุณคุณรักตัวเองมากขึ้น เรียนรู้ที่จะ อยู่กับตัวเองได้นะคะ การที่มีใครแล้วรู้สึกมันโดดเดี่ยว รู้สึกเหงา นะคะ การที่อยู่กับตัวเองมันอาจจะสบายใจมากกว่าถ้าคุณเจอความรักแบบนี้นะคะ คุณกำลังเยียวยาหัวใจ ตรงนี้หมอมินว่าคุณเริ่มที่จะอยู่ได้ หมอเห็นคุณ move on จากอะไรมาที่มันไม่ตอบโจทย์ที่มันว่างเปล่า นะคะ หรือ ไพ่นี้มันเหมือนเรือจ้างพอถึงไปถึงฝั่งเขาก็ทิ้งเราไปก็มี มาดูนะคะ เขาไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเจ็ดดาบเนี่ย คุณคุณอาจจะคิดว่าหรือเขาทำอะไรลับหลังเรา ไม่จริงใจไม่ซื่อสัตย์นะคะ ตรงนี้นะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ อาจจะที่ผ่านมาหรือคุณคุยกับคนที่อายุที่แตกต่างคุณอายุน้อยกว่านะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ หรือคนที่เข้าหาคุณเพราะเรื่องผลประโยชน์ก็ได้ The World คือการที่เราเริ่ม complete ทุกสิ่งอย่าง การจบ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เรานะคะ ตรงนี้ หรือบางท่านอาจจะ move on จากตรงนี้มานะคะ เรียนรู้ที่จะรักและเข้าใจตัวเอง และเข้าใจว่าเออที่คบกันเนี่ย นะสุดท้ายแล้วมันก็ ไปไหนไม่ได้นะคะ มันสุดทางจริงๆนะคะ มันไม่มีอะไรที่จะเติมเต็มเราแล้ว คุณอยากได้รับอะไรที่มันใหม่ๆ เป็นการเปลี่ยนแปลง The Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งโชคชะตากรรมมาจากหรือการหมุนรอบนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะต้องจบนะคะไพ่ The World นี่เหมือนกัน อะไรที่ไม่ไม่ใช่มันต้อง retire ไปจากชีวิตเรา หรือไพ่ใบนี้มันหมายถึงอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นบททดสอบของความรัก นะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคปัญหา นะคะ เรียนรู้ที่จะ ไม่มีกันและกัน นะคะ เรียนรู้ที่จะเติบโตไปวันข้างหน้า ถ้ายังคิดถึงกันอยู่ แปลว่าใบนี้ก็คือการโคจรกลับมาเพื่อเริ่มต้นดีลเริ่มต้นคุยอะไรกันใหม่ๆ เริ่มเรียนรู้นะคะ ตรงนี้นะ แต่สิ่งที่หมอเห็นคือถ้ามันไม่ใช่มันต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้นะคะ ถามว่าดวงคุณมีเสน่ห์อ่ามีเสน่ห์ไหมธาตุลม The Lover มีเสน่ห์นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณรีบกับความสัมพันธ์เนาะ หมอมินว่าบางท่านเริ่มต้นดีลกับคนใหม่ๆ สองถ้วย แต่บางคน หมอไม่รู้นะว่าทำไมคนเดิมๆอะค่ะ เนี่ย ชาวธาตุลมช่วงนี้อาจจะได้คุยกับ puppy love เก่าคนดิวเก่าสมัยไหนหมอไม่ทราบคนที่เท่าไหร่ด้วยนะคะ ตรงนี้บางท่านอาจจะมีหลายคน นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นคนเดิมๆหรือคนที่ห่างไปนะคะ ที่เงียบไป นะคะ อาจจะอยากกลับมาง้อคุณเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ มันรู้สึกว่าเสียดายในความรู้สึกนั้นหรือรู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่ดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หมอมินขอดูที่ผ่านมานิดนึง ของธาตุลมในหัวข้อนี้นะคะ ธาตุลมอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สตากุมลัคนากุมเนาะธาตุดินกันพฤษภมังกร นะคะ อายุน้อยด้วยนะคะ เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน มีคนส่องคุณอยู่นะคะ ตรงนี้นะ บางคนนะคะที่ผ่านมาอาจจะคุยกับใครสักคนที่อารมณ์เหวี่ยงวีนเอาแต่ใจก็ได้นะ บางครั้งเราก็ได้นะที่อยากจะเงียบหายอยากจะห่างออกไป อยากจะ move ออกไปจากตรงนี้ก็ได้ The High Priestess ความรักความสัมพันธ์คุณไม่เคยชัดเจน คนคนนี้นะคะ ห้าเหรียญ นะ ถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินก็แปลว่า คุณกับเขานะคะ คบกับเขารู้สึกน้อยใจนะ ไม่ได้เห็นคุณเห็นค่าของเราเลย ไม่ให้ความสำคัญกับเรามากมายเลยนะคะ ตรงนี้ เราเป็นคนที่ให้นะควีนเหรียญเห็นไหมคะ บางคน support การเงินการทอง ความรู้สึกมั่นคงกับเขานะคะ รักเขาเนี่ยจริงใจกับเขาหนึ่งถ้วยนะคะ แต่เขากลับกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ็ดดาบนะคะ ไม่ได้เห็นความสำคัญของเราเลย เป็นคนที่เจ้าชู้ด้วยนะคะ The Devil มังกรลัคนามังกร คุณอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้ หมอมินว่าคุณน่าจะไปไปกลับกลับหรือพยายามในความสัมพันธ์มาหลายครั้งและ บางคนก็เป็นปัญหาความวุ่นวาย ความขัดแย้งของเราเอง ทัศนคติไม่ตรงกันหรือกับคนหมู่มากที่ทำให้เราวุ่นวาย นะคะ ตรงนี้ บางคนก็อยู่กัน พูดเรื่องอนาคตหรือไม่ก็อยู่เป็นสถานะแฟนแล้ว ห้าดาบห่างเหินเปลี่ยนไปหมอมินว่านะคะ หมอขอพูดไปนะ นะคะ ตามไพ่เลย บางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องความวุ่นวายความไม่เข้าใจขัดแย้ง มันจะเป็นปัญหาเดิมๆ หมอขอยกตัวอย่างเช่น ถ้าเขาเจ้าชู้ เขาทำอะไรลับหลัง แอบคบแอบนอกใจเรา คุณก็จะเป็นปัญหาเดิม พอจับได้ไล่ทันเขาก็เออขอโทษนะขอโอกาสมันก็จะเป็นเช่นนี้ แต่กรณีบางคนถ้าทัศนคติไม่ตรงกันหัวร้อนเอาแต่ใจ มันก็จะเป็นแบบนี้มานาน เรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มมีปัญหาหมด ไหนจะเรื่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น คุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณเพื่อนนะญาติพี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เรามีปัญหาทับซ้อนไปอีกบางคนนะคะ แต่บางคนเนี่ยหมอบอกเลยว่าเออคุณไปเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วมีแฟนแล้วเขาไม่เคยชัดเจน ก็ปล่อยเขาไปนะคะ ตรงนี้ แต่บางคนหมอมินว่าคุณคบกับเขามานาน เขาไม่ให้สถานะไม่ความสำคัญกับคุณเลยนะคุณได้แต่น้อยเนื้อต่ำใจ เริ่มรักตัวเองทั้งที่เรา support เขาทุกอย่าง สุดท้ายแล้วเราก็ต้อง move ออกมาจาก เริ่มทำใจเริ่ม move ออกมานะคะมัน complete ตกผลึกแล้วในความคิดของคุณก็ได้นะ อามาส่องดูกันนะคะว่าเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่เงียบไปนิ่งไป เขาทำอะไรอยู่นะของชาวธาตุลม The Moon ชาวมีนลัคนามีนนะคะ Queen ดาบ Temperance ธนูลัคนาธนูเนาะ อันนี้กันลัคนากัน Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ นะคะ King เหรียญ คนนี้ค่อนข้างมีอีโก้หน่อยๆนะ Queen ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Queen ถือถ้วย สองถ้วย นะคะ หนึ่งดาบ ห้าไม้เท้านะคะ Knight ถือถ้วยนี่จะเป็นไพ่ของคุณเนาะ ไพ่ใต้สำรับหกถ้วย แล้วก็ Knight ถืออ่า เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่เพจขึ้นมาเหมือนไพ่ของคุณอ่ะทีนี้มาส่องดูกันบ้างเขาเป็นยังไงหนึ่งนะคะ หมอมินว่า หมอขอพูดประเด็นนะคะ ประเด็นนี้ก่อนนะ บางคนเนี่ยเกิดการเช่น บางคนอายุที่แตกต่างก็ได้ หรือทัศนคตินะคะ หน้าตาทางสังคมหรือต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย คือมันมันเหมือนคิดไปคนละทางเข้าใจคนละอย่าง คุยกันไม่รู้เรื่องปัญหาจุกจิกยุ่มยิ้ม เป็นปัญหาที่เรื้อรังที่เราทะเลาะกันหรือขัดแย้งมีปัญหาตลอดนะคะ ตรงนี้หมอมินว่ามีอีกคนที่เริ่มจะนิ่ง เริ่มจะเงียบ โฟกัสเรื่องของตัวเอง อันนี้ประเด็นแรก ประเด็นที่สองหนึ่งนะคะ เป็นเพราะเขาไม่เคยชัดเจนเจ้าชู้ เขาอาจจะกลับไปคบกับคนเดิมๆหกถ้วยอาจจะเป็น ตีความหมายอีกแบบนึงคือ คนเก่าคนเดิมนะคะ หรือไม่ก็คนในสายงาน คนใกล้ตัวได้ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ นะคะ ตรงนี้หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่หมอแค่อ่านตามไพ่ก่อน ประเด็นที่สองหมอมินว่าหนึ่งนะคะ เมื่อมีปัญหาแล้วเขาก็มีอีโก้อะไม่อยากง้อ ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะส่องคุณอยู่ นะคะ บางคนยังคิดถึงคุณเลยคนอายุน้อยเนี่ยเนี่ยหมอมินว่าเขาเขาอยากมาเคลียร์อะไรบางอย่างเนี่ยไพ่ของคุณขึ้นมาเลยเห็นไหมคะสองถ้วยเนี่ยอยากจะมาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหายังคิดถึงคุณ ยังมีคุณอยู่เลยเนี่ยไพ่ในถือถ้วยนี่อันเดียวกันตรงนี้ ใจลึกๆอยากง้อนะคะ บางคนแต่มีอีโก้ นะคะบางคนที่มีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนี่แหละค่ะ ตรงนี้จะเด่นหน่อย หรือที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้ นะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีทางเลือกตัวเลือกคนคุย แล้วนะคะ ตรงนี้หมอมินว่าเขาไปแล้วเขาไม่ได้โอเคอะอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับเขานะคะไพ่นี้คือความไม่ชัดเจนเนี่ย ทำให้เขาไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะคะ สิ่งหนึ่งที่เขานึกถึงก็คือคุณนะอยากกลับมาได้ด้วยนะคะ ประเด็นที่สองนี้ บางคนอายุที่แตกต่างนะคะ ไม่มีเงินไม่มีทองหรือบางสิ่งบางอย่างแล้วก็นึกถึงคุณที่เคย support ให้ก็ได้นะนะ บางคนเงียบนิ่งแต่คิดถึงนะคะ The Hermit เนี่ย ช่วงนี้มีแต่คนอายุน้อยเข้ามานะคะ และมีคนเก่าๆหน้าเดิมๆด้วยนะคะธาตุลมช่วงนี้ มาดูกันบ้างถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไร ธาตุลม เอ่อ อันดับแรกเลยเขาส่องคุณอยู่นะคะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ อยากคุยกับคุณด้วย Emperor ราศีเมษลัคนาเมษ แต่ค่อนข้างมีอีโก้นะคะ The World การเรียนรู้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเมื่อไม่มีคุณหมอมินว่าบางคนเริ่มตกตะกอนความคิด ก็เริ่มนึกถึงคุณ Strength พวกนี้คืออยากวนกลับมานะคะ หมอพูดเลย นะคำว่าอยากวนกลับมาบางครั้งมันไม่ได้แปลว่าจะกลับมาได้ หรือ ไม่ทำก็มีแต่แค่คิดนะคะ อันนี้มันเหมือนเขาคิดว่าเขายังมีใจให้คุณอยู่ ยังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังส่องคุณอยู่ อยากพูดอยากคุยกับคุณ ทีนี้หมอขอดูด้วยว่าเขาคิดมาถอดใจด้วยค่ะ เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับชาวธาตุลมบ้างนะคะ ตุลกุมเมถุนเนาะนะ ควีนถือถ้วยตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็นหกถ้วยกับเจ็ดดาบ มีใครที่ระแวงกันอยู่ไหม หรือที่ผ่านมาเขาเขาทำอะไรลับหลังเรานะคะ เขาก็คง รู้แล้วแหละว่าคุณก็รู้นะคะ คุณเป็น Empress ของเขาอะ ดูนะคะ คุณเอาใจใส่ดูแลให้หมอไม่อยากจะพูดถึงขนาดนี้นะคะ บางคนให้ใจให้เงินอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือดูแลดีทุกสิ่งอย่าง นะคะ เขารู้อยู่แก่ใจว่าคุณดูแลเขาดีนะคะ อืม แต่ก็ยังทำเนาะนะคะ เขาคิดยังไงอีกคะ สองไม้เท้า บางคนเป็นสภาวะอยู่ไกลหรือกำลังวางแผนก็ได้นะสองถ้วยเนี่ยอ่ะสองไม้เท้าเนี่ยวางแผน จะพูดจะคุยจะมายังไง เพราะว่าคุณเป็นสิ่งที่หยิบยื่นโอกาสความช่วยเหลือและดีกับเขามั่นคงกับเขามากมากๆนะคะ เขารู้ เนี่ยเขาก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆเห็นไหมคะหกถ้วยเรื่องราวเดิมๆที่อยู่กับคุณที่เคยคบกับคุณ นะคะ ตรงนี้ ถ้าไพ่นี้คือยังส่องหรือความสัมพันธ์นี้อาจจะบางคนอาจจะเป็นปัญหานะคะ ความเห็นไหม ขัดขัดแย้งความไม่เข้าใจเอาแต่ใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ถ้าตรงนี้หมอมินว่าเขารู้ตัวนะว่าเขาอาจจะผิด นะการเรียนรู้การเติบโตของเขาทำให้เขารู้ว่าเออการ ความรักนะคะหมอพูดเลยนะการอยากได้ชนะคนรักคุณจะไม่มีทางชนะใจเขาความรักคือการเมตตา ต่อกันนะคะ อ่ะมาดูต่อเขาคิดยังไงอีก นะคะ เด็กถือเหรียญหมอมินว่า เขาคิดว่าคุณดูแลใจใส่เขาดีมากๆช่วยเหลือเกื้อกูลเขาถ้ากลับมาเพราะเรื่องผลประโยชน์คุณคิดให้ดีๆนะคะ The Emperor นะคะตรงนี้อีกคู่หนึ่งก็คือเขาบอกว่าการห่างคุณไปนะมันขาดบางสิ่งบางอย่างเพราะคุณเป็นสิ่งที่ดีๆใช่ที่สุดความสัมพันธ์นี้บางครั้งอาจจะเป็นสามเศร้าหรือความห่างไกลที่เคยหันหลังให้กันตอนนี้เครียดมากนะเก้าดาบ นะคะเครียด คิดเยอะคิดมากเพราะว่า เขาคิดถึงคุณนะคะไพ่ตีคู่มาสองคู่เลย อืมบางคนนะคะ การ move จากตรงนี้เพื่อไปเติบโตทางจิตวิญญาณทางความคิด การไม่มีคุณมันก็เกิดการเปรียบเทียบการชั่งใจได้อะไรหลายอย่าง นะคะ การที่ไปคบไปเดียวคนใหม่ยิ่งทำให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าโอ้เนี่ย Empress ของฉัน ดูแลเอาใจใส่ดีมากๆ ให้ใจให้ความรักให้ความซื่อสัตย์ให้ความมั่นคง ไพ่ตรงนี้เครียดสิคะทีนี้ กลัว กลัวเสียคุณไป นะคะ อ่า บางคู่นะคะ <laughs> เหมือนกันมากเลยเนาะ พวกคุณมีแต่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ แต่เมื่อห่างกันมามันก็เหงานะคะ หมอมินว่าที่จริงคุณยังไปต่อกันได้นะ สิ่งดีๆก็ยังมี มีปัญหาความขัดแย้งมันก็มีบ้าง แต่นะคะ ต้องปรับต้องจูนเข้าหากันนะคะ อ่า Judgment เป็นการเรียนรู้เป็นการตื่นรู้ อยากรื้อฟื้นเรื่องราวกับคุณ อยากง้อคุณอะเนาะ อ่า เอาง่ายๆเลยอยากง้อคุณ <laughs> ทีนี้หมอขอดู action บ้างนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ ของชาวธาตุลม ในหัวข้อนี้นะ ธาตุลมนะคะ เออ ใบแรกก่อนนะ แปดไม้เท้าจะมีการติดต่อสื่อสารมากับคนเดิมๆ มีคนที่รู้สึกเสียใจในความสัมพันธ์นี้รู้สึกเสียดาย แต่ชาวธาตุลมเป็นยังไง เก้าเหรียญ ธาตุลมนะคะ เรียนรู้ที่จะรักตัวเองก้าวผ่านข้ามตรงนี้มาแล้ว อย่าลืมนะคะว่า เอ่อ ถ้าเราเพิ่งเสียใจเมื่อวาน นะ ไพ่ตรงนี้มันคงไม่มีผล อุ๊ย หมอจะทำใจได้ไวขนาดนั้น หมอไม่ได้บอกว่าคุณจะทำใจได้ไวขนาดนี้ แต่หมายถึงว่าระยะเวลาบางคนที่เสียใจ เมื่อวันผ่านไปกลายเป็นเดือนนะคะ เป็นเดือนแล้วก็หลายเดือน มันก็เริ่มรู้สึกทำใจได้ แล้วก็เริ่มคิดและทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่ผ่านมา ตอนเรารักอะ เราทุ่มเททุกอย่างนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าคนคนนี้เป็นยังไง เราอาจจะให้อภัยแล้วอภัยอีก อาจจะโกหกแล้ว หลอกลวงเราแล้วไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ตอนนี้มันเหมือนตาสว่างคิดได้ เขาก็เริ่มตื่นรู้นะ เมื่อเราคิดได้ เนาะ วิบากนั้นจบลง นะคะ เราไม่ ไม่โอเค หมายถึงเรา เราพอแล้ว เขากลับกลายเป็นว่านั่นแหละ เสียดายเราขึ้นมา คิดถึงนะ อยากกลับมานะคะ ตอนนี้คุณก็คงจะมีกำแพงมากขึ้น นะ สองถ้วย เอ่อ มีคนมาง้อคุณนะ ถ้าขั้นไหนที่มีปัญหาเงียบไป เพราะความเข้า ไม่เข้าใจขัดแย้งอันเนี้ยนะคะ อืม มีโอกาสนะคะที่จะทักทายกลับมาเริ่มต้นคุยเคลียร์ใจ เคลียร์หมายถึงจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ The Sun ความสุขความสดใสรออยู่ ช่วงนี้มีเด็กน้อยเนาะ มีแต่คนอายุน้อย ช่วงนี้นะคะ โดดเด่น มีมหาเสน่ห์ เป็นที่เมตตานะคะ ประสบความสำเร็จเนาะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณอยากได้ความรักที่เปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นใหม่ที่ดี ใช่สำหรับเราจริงๆ คุณหลุดแล้วนะ บางท่านหลุดจากวงโคจรนี้ แต่บางทีนะคะ คุณหลุด แต่บางคนนะคะ คนหน้าเดิม คนเก่า มีโอกาสกลับมาขอโอกาสคุณนะ แต่มันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะ คุณใจแข็งแค่ไหน คุณอยากได้ความสุขไหม แล้วพฤติกรรมการกระทำของเขาวนเวียนมากี่รอบแล้ว ให้โอกาสมากี่ครั้ง มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ หมอมินขอสุดท้ายแนะนำดีกว่า สุดท้ายไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะ วิว อ่า นะคะ ทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามโชคชะตา ใครที่ไม่ใช่มันต้องจบลงเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ถามว่าเรารักตัวเองไหมรัก อ่า โอ้ไพ่ตีคู่มา นะคะ หมอมินว่าโชคชะตาจะนำพาใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์คุณ นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ความรักที่ balance ความรักที่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ และได้รับพอๆกัน ถ้าสองใบติดกันเขาเรียกว่า balance นะคะ ตรงนี้ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่โชคชะตา หมอมินพูดนิดนึงคำว่าโชคชะตา พรหมลิขิต พวกเนี้ย มันแปลได้แบบว่า บางคนทำบุญด้วยกันนิดนึงก็เจอกันได้ แต่ว่าจะคบกันได้นานไหมนะคะ เพราะว่า กุศลสะสมบุญมันก็สะสมมานิดเดียวถ้าเจอกัน หมอแนะนำให้สร้างบุญเกื้อหนุนกันไป เสริมดวง อันนี้คือการเสริมดวง แต่เหนือกว่าการเสริมดวงคือตัวเรา รักและซื่อสัตย์จริงใจต่อกันถูกไหมคะ ตรงนี้นอกจากนั้นคุณจะนิยามเพิ่มอีกก็เรื่องคุณ แต่หมอมินว่าคุณจะได้เจอใครนะคะ ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ถ้าท่านไหนยังคงคิดถึงกัน คิดถึงกันเห็นไหมคะ นะคะ แต่ว่ามีอีโก้หรือต่างคนต่างเงียบ ถ้าคุณหันหน้าเข้าหากัน มาคุย มาปรับ มาจูน มาพูดด้วยเหตุผล กรณีขัดแย้งทะเลาะกันของธาตุลม มีโอกาสได้กลับมาเข้าใจรักกันมากกว่าเดิม นะคะ ตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่ใช่มันต้องจบไป เพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ขอบคุณมากมายค่ะชาวธาตุลม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป แต่ถ้าดูดวงส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปนี้ แอดไลน์ ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ สวัสดีค่ะ